พี่น้องเอ๋ย อรุณเบยเบิกฟ้าเป็นสัญญามื้อใหม่แล้วเด้อ ลุกดังไฟนึ่งข้าว อย่าสะนอนละง่อง ซุมพี่น้องให้ตื่นนอนเด้อ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง <coughs> ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศ ผู้นอนก็นอน มานั่งผิงไฟอยู่นี่ตั้งแต่ตี 4 พุ้นพี่น้อง นั่งผิงไฟผิงหนาว เอาเสียงหยัง ไปละจะได้กินได้น้ำเย็นอยู่นี่ เอาไปล้างหน้าติ <coughs> คิดจังได๋ยังตื่นมาเถาะ นี่ครับ นอนเฝ้ากองไฟอยู่นี่ครับ เมื่อคืนนี่ครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ โอ้ อากาศเย็นพี่น้อง หมอกลง หมอกลง นำหญ้านำหยังเปียกเด้ ซุ่ม เย็นจ้อยๆ ตื่นไป ตื่นไปเนาะ คณะไปยามหนูนี่เนาะ ตื่นเช้าได้งานมากกว่า เหนื่อยกว่า มีโอกาสหลายกว่า มื้อเช้าลุกมาเบิ่งคลิป เห็นบอสโจมาจอบทีมงาน เอาเฒ่าพ่อใหญ่หาเด็กดากมาแต่เหิงหั่น รถมาจอดอ้อเหยาะอยู่นี่ เฒ่าพ่อใหญ่กันไส้ นี่ครับ ทีมงานนอนอยู่นี่แหละครับ เมื่อคืนนี่ครับ บริเวณนี่ครับ นอนอยู่นี่กันหมด ทุกคันทุกแผนกครับ <coughs> โอ้ย เพิ่นมาแต่เหิงบุ ผู้ข้าบ่ลุกมาเบิ่งดอก มันหนาว มันเย็นซะแล้วเนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ พ่อใหญ่การชัยหาเด็กดาก นี่ครับ สถานที่พักผ่อนมื้อคืนนี่ครับ เย็นน้ำหมอกพี่น้อง น้ำหมอกเย็นจ้อยๆ ครับ ให้สันทสัญญาณแล้วเด้อ ตื่นเด้อพี่น้อง ครูอาจารย์ลั่นระฆังแล้ว ให้สันทสัญญาณว่าให้ตื่น โอ้ เสียงหมาหอนอย่างจัง ได้ยินเสียงระฆังแล้วหอนคักหมา คณะไปยามหนูบ่ทันลุกติเดี๋ยวนี้ นี่ยามสวยแท้ บ่วงสิบ่ขาดติ คณะยามหนูแหม เอ้ย สิได้น้ำฮ้อนชงกาแฟหน่อยเนาะ หม้อบ่ทันล้างติ บ่ฝันจ้อยพี่น้อง มื้อคืนว่าสิฝันเอาเลขคักๆ บ่ฝันซ้ำ เนี่ย ใกล้สิแหมแล้วเด้อเนี่ย พลิกคิงนำนี่ คันบ่พลิกคิงแหมเลยนี่ ปิ้ง
เย็นหลาย
โอ้ เย็นน้ำหมอก
เดี๋ยวใกล้จะใกล้จังหลับ
นอนอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์อย่างดีพี่น้อง มื้อคืนพ่อใหญ่วัน บ่ฝัน มีแต่หมาแล่นเนี่ย หมาซุมนี่แหละคือ แล่นหยอกกันอยู่ แล่นไล่กันอยู่หมดคืน ฝันแต่คืนก่อนพุ้นล่ะ ที่อยู่วัดหนองงูเหลือม ฝันว่าเขาเจ้าเอาปลามาใส่มือให้พี่น้อง พี่น้องก็แปลไปตีไปแปลเอา ผู้ใดตีแม่น มื้อนี้อั่นพากันย่างหนูกินเข้าไปในเต็นท์ข้อย เดี๋ยวมันอดออกมากินบ่ได้วะ หอมบักคักแหม นี่แม่ย่างหนูอยู่นี่แม่หอมบักคัก บอสโจมาจอบเฮาแหม มาไป ผมเห็นลงคลิปประมาณ 1 ชั่วโมงที่แล้ว ก็สิประมาณว่าช่วงดึกๆ นี่แหละ ตี 2 ตี 3 นี่แหละมั้ง เห็นอยู่ในคลิป แต่เพิ่นบ่ได้ย่างมานี่ดอก มาฮอดหั่น มาฮอดวางแถวหน้าโบสถ์ แล้วก็ย่างเบิ่งหั่นเบิ่งนี่แหละกลับไป
ไอ้คุ้มเอาปูไว้ไหนหมด เอาให้ตลาดไปดอง
บอกว่าแม่นคุ้มไปแล้ว ไปแล้วสิเนี่ย
แกนอนไหนไอ้คุ้ม นี่เด้ นอนอยู่นี่
อ่ะ
ไปยามหนู คณะยามหนูลุกแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้สิหมานบ่ ลุกแล้วล่ะ มานี่ สวย คันปกติแม่นอยู่ อันมื้อมีงานเฮาก็กำลังสิขึ้นเก็บของละตอนนี้ ตอนนี้มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนก็นอนยาวเนี่ย มีโอกาส ผู้ผิงไฟอยู่นี่ก็ใกล้สิแหมบ่ละ นอนปิ้งถ่านอยู่นี่ตั้งแต่ตี 4 พุ้น อากาศยามมื้อเช้าครับ เย็นๆ อากาศเย็น หมอกก็ลงแฮงอยู่จนว่าหญ้าเปียกเอเล่ โอ้ย ยังได้ไปกินบายน้ำเย็นได้วะเถาะ เออ อากาศหนาวปานนี้แหม เพียเนี่ยพอ เพียเนี่ย เพียเนี่ย สิเอานำอยู่น้ำฮ้อนน่ะ นี่แหละ
เวลาต้มเพื่อตะวันนำนะ
เพียเนี่ย เพียเนี่ย พอบ่ เดี๋ยวนำอยู่
ต่อมาสูบมันขึ้นบนเนี่ย
โอ้ย พูดบ่เพราะเนาะ
มันนั่งกินไปยัง มันห้าวหน้าห้าวตา
โอ้ย นี่ล่ะมันบรรยากาศสุดยอดแล้ว เขานะ บ่มี
สูบยา สูบยา สูบยาอยู่
บ่สูบ
ยามันไปใช่ไหม
ก็มันเอาไว้แต่จุดธูปจุดเทียนซั่นละ บ่สูบยาเทื่อ
นอนยิ้มคุยๆ เนาะ โอ้ หมาดอกเลย
โอ้ย เขาฮ้อนไปแฮงแล้วแหม มาหาไฟแช็กเสืออยู่ เขาฮ้อนแล้วแหม เอาไปใส่แหม เอาไปใส่รถ
เอาบ่น้ำร้อนอะ เอาบ่
ส่งน้ำฮ้อนแล้วพี่น้อง
เอาวะ เบิ่งแย่งกันนั่นน่ะ ก็แม่เราเนาะ เองยัง
มีขนมพร้อมเด้อเลย
เอายาคุมไหม
มันมีกาแฟก็มีนี่ มีขนมพร้อมเด้
ยาคุมไหมคุณ เมาเหล้าแต่เมียเรากินได้นะ เฮ้ย ตะกี้เมาเหล้าเนาะ ผู้เฒ่ายาคุมไม่กิน
มาย่างหนูหอมห่วยๆ อยู่ว่าสิลุกมากินนำ บ่ขี้คร้าน บ่กินดอก
ยายหนึ่งอยู่บ้านข่อยนะ ไม่นอนนำผัว 2-3 เดือนแล้วนั่นวะ
เออ
ปฏิวัติขึ้น มื้อนี้ไปฉีดยาก่อนนะ ฉีดยา
ฉีดยาหยัง
ฮะ อันโอ้ มื้อนี้ที่เดียวยาคุมอนามัยก่อนนะ เอ้า ก็บ่
แต่ว่าบ่ได้นอน แต่ว่าสิไปเอายาคุม โอ้ เห็นแล้ว
เจ๊เก่าไปยาคุมเนี่ย
โอ้ สงสัยบ้านตรงข้ามบ่บัดนี้
เจ๊เก่าไปยาคุม
เออ
มาดูมา มันฉีดแล้ว ฉีดยา ยาคุมหน้ามันดำ
โอ้
หน้าเขาฝ้า แต่เก่าว่าจะนี่มีบ่ยาคุมซุมื้อนี้
มีแล้วเนาะ เอาขอบคุณพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวไปลุ้นว่าเพิ่นสิได้บ่มื้อนี้ ทีมไปยามหนู ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ